สวัสดีครับแล้ววันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วครับผมกับผมเจด้าครับวันนี้เป็นทริปพิเศษนะครับ พิเศษยังไงเหรอ พิเศษประมาณไหนดีอะโป้
พิเศษมีสาว
<laughs> ก็วันนี้นะครับผมเป็นทริปพิเศษครับผมก็จะมีโอ้โหดาราสาวสุดฮอต ที่บอกว่าทุกคนต้องรู้จักเป็นคุณครูของทุกคนได้เลยนะแล้ววันนี้ก็ได้รับการเอื้อเฟื้อจากสถานที่ ที่โด่งดังอีกที่หนึ่งเหมือนกันนี่เลยครับผมที่ไหนเนี่ยครับวันนี้เรามาที่ไหนครับเนี่ย
หมูปลาร้าใส่ซิ่งครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเค วันนี้เรามาทำภารกิจอะไรกันเอ่ย
ก็วันนี้เราจะมาร่วม การประมูลนะครับ คัน FC Monster H2O นะฮะ แล้วก็อุปกรณ์ตกปลาต่างๆ เช่น ตาเป็ดนะฮะฟูดูนะฮะ แล้วก็มีสายเอ็น
เยอะหลายค่ายหลายแบรนด์มีผู้สนับสนุนหลายแบรนด์มาก
หลายอย่างครับผมใช่ใช่ ใช่ครับ
เราทำบาปกันมาเยอะแล้วเนาะวันนี้เรามาสายบุญกันบ้าง
ใช่ครับ
นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเรามีดารารับเชิญพิเศษ เขามาร่วมทำบุญด้วยเลยไม่คิดค่าตัวไม่คิดอะไรเลยนะฮะแถมมาทำบุญให้สายหื่นด้วยพูดว่างี้นะ <laughs> แหมวันนี้ทีมงานมากันเยอะมาก
รู้เลย
ก็ยังไงฝากติดตามชมกันไปเรื่อยๆด้วยนะครับว่าวันนี้จะเป็นกันยังไงไป สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ๊ะหลบกล้องทำไมเนี่ยหลบอะไรล่วงเลยเนี่ย
โคกรอดีครับผม
สวัสดีครับผมแหมวันนี้มาคุยกันหน่อยวันนี้ มาทำอะไรครับเนี่ยวันนี้
นะ วันนี้มารอประมูล นะครับทำบุญกัน
จริงเปล่าประมูลอะไร
จริงครับผม ประมูลคันครับผม
คันจริงเหรอ
นะครับผม
ได้ข่าวว่าไม่ได้ประมูลคันอย่างเดียวไหมฮะ
ประมูลคันครับ
เอาคันนะโอเค
ส่วนอันนั้นเป็นผลพลอยได้
เอาผลไปได้เนาะจริงๆแล้วคันเนี่ยมันเป็นแค่องค์ประกอบนะครับแต่ที่อยากได้หลักๆมันอยู่ ในนั้นนะเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม
ครับผม
ผู้ร่วมมาช่วยประมูลมันก็จะ
ทำบาปมาเยอะแล้ว
ครับ
เราทำบุญมั่งนะทำบุญมั่งโอเคครับยังไงเดี๋ยวฝากด้วยเนาะ
ทำบุญทำบุญครับทำบุญบ้างครับผม
ได้ครับยินดีครับผม
ได้ครับได้ครับ
เอาโอเคเอาเตรียมตังค์มาเท่าไหร่วันนี้
ก็เอา
รู้สึกว่าล้นกระเป๋าวะเนี่ย
โอ้โห
หลายสิบล้านนะ
10 ล้านนะโอเคครับผม
หลายสิบล้านที่อยู่ตรงนี้นะครับผม
โอเค ไปเดี๋ยวเราไปร่วมประมูลกัน
ครับผมแล้วเจอกันครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ ทำอะไรครับ
วันนี้มาเป็นกองเชียร์ครับ
มากองเชียร์หรือมากินครับเนี่ย
มากินด้วย หิวมากเลย
หิวมากเลยเขาบอกว่ามาร้านหมูปลาร้านี่รีบมาเลยใช่ไหม
ใช่ครับแต่งตัวแทบไม่ทัน
ปกติไม่ค่อยตามพ่อหรอกแต่พอบอกมากินนี่ตามเลย
คนเสื้อขาวโคตรเก่ง
สวัสดีครับ โอ้ มาแล้วครับผม
เดือนหน้าพี่แนทมีไป
ครับและตอนนี้
ปฏิบัติ
แขกรับเชิญพิเศษเราก็ได้เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ครับบอกเลยว่าคนนี้ ทุกคนต้องรู้จักนะยุค 90 เนี่ยคือบอกว่าเป็นคุณครูของหลายๆคนเลยนะคุณครูของผู้ชายหลายๆคนเลยนะครับผม
สวัสดีค่ะ
โอ้โห ต้องเรียกว่าอะไรดีคุณครูใช่ไหมครับ
ค่ะ
<laughs> วันนี้มาทำอะไรครับผม
ค่ะวันนี้มาประมูลคันเบ็ดค่ะ แล้วก็เสื้อค่ะ
ครับโอ้รายได้ทั้งหมดนี่ก็คือเอาไปทำบุญเนาะ
ค่ะจะให้เด็กพิการซ้ำซ้อนค่ะ
ครับผม ครับผมโอ้โห ก็ ช่วงนี้นะครับคุณแนทก็มาสาย healthy นะครับก็ รู้สึกว่าช่วงนี้อยากจะตกปลาเนาะ <laughs> อยากตกปลาและอยากตกเบ็ด ประมาณนั้นเนาะเขาเรียกว่าตกปลาใช่ไหมครับ
ปลาตกปลาค่ะ
ตกปลาครับผมโอเคครับผมไปเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก็ยังไงฝากเพื่อนๆน้าๆนะครับนักตกปลานะครับผมก็จะได้ มาร่วมประมูลกันนะครับว่าส่วนรายได้ทั้งหมดนะครับก็ จะเอาไปทำบุญกันนะครับทำบาปกันมาเยอะแล้ว เนาะไปร่วมประมูลกันครับผมไงฝากด้วยครับคุณแนท
ครับผมใช่มากันเยอะๆนะคะ
ครับ
แฉะเลยนะคะ เรื่องงามยามดี
เอ้ย
แฉะอุ้ย
เกิดอะไรขึ้นน้ำหกทำได้ยังไง โอ้ตายแล้ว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 รบกวนเช็ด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 หน่อยอ่ะ
เอาแนทซับหน่อยจะได้เอาประมูล
โอ้ยเสื้อตัวนี้ใช่ไหมที่เอาไปประมูลเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะ เอาไป
โอ้ย
แตก
ก็เสื้อตัวนี้นะฮะสำหรับเพื่อนๆนักตกปลาที่ได้ที่ใฝ่ฝันเอาไว้นะที่ inbox มาหาผมนะครับผมว่า คุณแนทได้ใส่ไหม ได้ใส่ไหมครับตัวนี้
เสื้อใส่ค่ะ เสื้อตัวนี้ที่ใส่ไปตกปลาวันนั้นเลย
นะแล้วเมื่อกี้น้ำหกด้วยได้ทำงานอีกรอบสองแล้วนะรอบสองแล้วโอเค
จริงๆเสื้อตัวนี้ซักมาเหี่ยวแล้วนะคะ
ครับผมแล้ววันนี้ก็ได้ รับความอนุเคราะห์นะครับผมจากหลายๆบริษัทหลายๆสถานที่มากเลยนะครับก็หลักๆก็คือเป็น คัน FC Monster นะครับขอขอบคุณครับบริษัท FC Monster นะครับแล้วก็ขอขอบคุณร้านฟิชชิงโกทุกสาขาด้วยนะครับที่ร่วมทำบุญกันในครั้งนี้นะฮะ
เต็มค่ะเต็ม เนี่ยพี่โป้งพอดีเลย
โป้งฝั่งนู้นนะ
ใช่โทรศัพท์ใครอ่ะ
นักตกปลาแล้วก็วันนี้มากับคุณ
แนทเกศรินค่ะ
โอ้โหคุณครูของทุกๆคนเลยครับผมโอ้โห
ค่ะ
แล้วเป็นไงวันนี้รายงานตัวเยอะทำในเขินๆเนี่ย
ครับโป้งฟิชชิ่งโกครับ
ค่ะ
โป้งฟิชชิงโกครับมา
ค่ะเปียโนค่ะ
คุณเปียโน
ค่ะ
อุ้ยดังจัง <laughs> ตกใจ
ค่ะ
ครับผม อ่ะวันนี้เรามีอะไรกันโป้
ครับวันนี้เราก็
1,600แล้วพัน
จะมาประมูลคันนะครับประมูลคัน
ค่ะ
H2O นะครับที่
ลมแรงนี้นะ
พี่แนทใช้นะครับ
ใช้งานในวันนั้น
ใช่ค่ะ
ใช่
ครับ
เป็นเสื้อเป็นคันเบ็ดด้วยแล้วก็เป็นเสื้อตัวนี้ที่แนทใส่ตกปลาวันนั้นนะคะ
ในวันนั้นด้วย
ใช่แล้วก็เดี๋ยวแต่ซักมาแล้วหอมแต่ทีนี้เนี่ย
โอ้โห ไม่น่าบอกว่าซักมาแล้วเลยกำลังบอกมีเพื่อนๆถาม
ไม่
ใส่ใหม่ใส่ใหม่อยากได้
มาว่ากลิ่นเหงื่อยังอยู่ไหม
คุณ
ใส่ใหม่ค่ะ
โนบอกว่าให้ใส่
โอเคใส่ใหม่กลิ่นเหงื่อเก่าหายไปแล้วเอากลิ่นเหงื่อใหม่รายได้ทั้งหมดนะครับผมรายได้ทั้งหมดนะครับเราก็จะไปร่วมทำบุญนะครับที่
ที่
เด็กพิการซ้ำซ้อน
ซ้ำซ้อน
ที่ปากเกร็ดครับ
เด็กพิการซับซ้อนที่ปากเกร็ดครับผม
ค่ะ ค่ะคันเบ็ดของเรานะคะจะเริ่มต้นที่ 2,900 บาทนะคะตัวนี้เลย
คันนี้ใช่ไหมฮะที่คุณแนทใช้
คันนี้เลยใช่ที่นัทใช้ในการตกรู้สึกวันนั้นตกได้ปลากระโฮ กับ
ครับผม
ปลาบึก
ครับ
ปลาบึกนี้ประมาณ70โลปลากระโฮประมาณ15ป่ะ
โอ้ย 30 โล
20 30 โลเหรอแม่จำไม่ได้ 30เหรอ
30โลครับปากกาโฮ30โลครับผม
ใช่ใช่ใช่เป็นปลาที่ตกยากมากที่สุด
คันนี้เลยใช่ไหมฮะคันนี้เลยใช่ไหมที่คุณ
ใช่
ลูกคำเลยสิเขาจะได้รู้
แนทใช้ แล้วที่เห็นนะครับ
FC บอกเสียงเบาครับ
คัน
FC บอกเสียงเบาไปหน่อย
โอเค
เสียงเบาเหรอ คันค่ะคัน
คันนี้ใช่ไหมฮะ
คัน
ต้องเกาค่ะ
คันแล้วต้องเกาค่ะ
<laughs>
ค่ะ
แล้วคุณแนทได้เซ็นลายเซ็นด้วยนะครับเดี๋ยวจะเซ็นให้นะครับที่ด้ามเลยนะครับว่าเป็นคันนี้จริง
ค่ะ
ตอนนี้มี
เป็นไม้
ใช้นิ้วเป็นหลักในการจับสายในการตกเบ็ด
ไม่ใช่ตอนสมัยเด็กๆไม่ใช่ไม่เคยตก
ไม่ใช่มันไม่มีคันไงก็ต้องใช้สายเอ็นอุ้ยใช้สายเอ็นใช้สายเอ็นกับ
โอ๊ยแม่ ใจเย็นใจเย็นเบาๆเบาๆใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอเค ตื่นเต้นมาอยู่ใกล้ครูแนทนะไม่รู้เป็นไรตื่นเต้นมุบวับ
ตื่นเต้น ใจเย็นเบาๆ
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ยอดไปเท่าไหร่แล้วครับผม
ค่ะ
เขาไม่ได้เมมค่ะ
ค่ะต้องบอกเขาก่อนด้วยนะคะ
ปะ
ว่าตอนนี้นะคะ
กับ
เรากำลังจะประมูลคันเบ็ดนะคะ เริ่มต้นที่ 2,900 นะคะ รวมถึงเสื้อที่เราใส่อยู่ด้วยนะคะเพราะว่า
นี่เสื้อที่คุณแนทใส่ด้วย
เพราะว่าเงินทั้งหมดที่เราได้นะคะ เราจะหักค่าใช้จ่าย
ใช่วิ่งไปวิ่งมาเนาะ
แล้วเล่นของใหญ่ไปด้วยวันนั้น
ใช่แล้วมันเหมือนแกล้งอ่ะคือในการที่เราเวลาเราหมุนแล้วมันเหมือนจะเข้ามาหาเราเสร็จปุ๊บอ่ะ
ฮะ ครับ พอใกล้ๆปั๊บ
มึงหนีไปเลย
<laughs> ไม่มันเข้ามาดูหน้าคุณแนทก่อนว่ามันเจอคุณโอ้ยนี่คุณครูนี่หว่าเว้ยตกใจวิ่งไปตั้งหลักแล้วก็อัดกลับเข้ามาใหม่
<laughs> โอ้แล้วก็มันคือมันพยายามให้เราเขาเรียกว่า
ครับผม
เยอะ
เยอะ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 ใช่
เยอะเยอะล่ะเยอะเยอะเยอะมากเยอะบ่อยมากเยอะจนบอก
ครับผม
เสียงเบา
ไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยเสียงเบาอ๋อเขาบอกเสียงเบาเหรอ
เออ เสียงเบาต้องโทษทีเลยไม่มีไมค์เนาะไม่มีไมค์ไม่มีไวเลสเลย
ค่ะ
ยังไงก็สำหรับผู้ที่จะร่วมทำบุญนะครับตะแคงหูฟังนิดนึงนะครับ
ค่ะ
ขอขยับนิดนึงนะคะ
ครับได้เลย
ค่ะ ให้ใกล้อีกนิดนึงเนาะขอจบที่
เอาละ
3,500 ครั้งที่ 3 ครับผม
จบเลยเนาะ
จ้า
โอเคจบครับผมจบไปเลย
จบครับ
ค่ะ
จบที่ใครเอ่ย
คุณธนกรว่าที่สามีค่ะ สรุปคุณธนกรนะคะ แคปหน้าจอเลยนะคะ คุณได้คันเบ็ด2คันพร้อมเสื้อของแนทนะคะ
2คันครับผม พร้อมลายเซ็นเลยนะครับตัวนี้จะใช้หรือไม่ใช้ก็ไม่รู้นะเดี๋ยวเซ็นให้แค่นี้
ค่ะ
หนึ่งม้วนมา
คุณนวชนไม่ทันค่ะ 4,000 บาท
เปิดที่เท่าไหร่
คุณนวชนไม่ทันแล้วค่ะ คุณนวชนมา 4,000 ไม่ทันแล้วค่ะ
ไม่ทันแล้วค่ะ
ตัวนี้เป็นสายไทลีนนะครับผมบิ๊กเกมนะครับ40 ปอนด์นะครับตัวนี้ฮะ สายปลาบึกรู้กันดีนะครับว่าความคงทนความเหนียวเนี่ยดีขนาดไหนหรือจะเอาไปใช้งานทะเลก็ได้นะครับผม
ค่ะ
นี่ครับพร้อมลายเซ็นครับผมนี่ครับ
ค่ะ ประมูลเล่นๆเริ่มต้นที่เท่าไหร่คะ
แล้วแต่เลยครับคุณแนทจัดไปเลย
น่าจัดได้เลย
ทำบุญด้วยกันครับ
200เหรอ ฮะ
เพิ่มอีกละ50
ส่งอะไรส่งอะไร
200 200 บาท
200 บาท
อ่ะ200 บาทเอาง่ายๆเอาจบมาเอา 200 บาท200
200 บาทครับ
บาทมาเริ่มที่200 บาทครับสายไทลีน40 ปอนด์ครับตัวนี้
อ่า
ตัวนี้โหลดหรือไม่โหลดตัวนี้เป็นหน้าเต็มครับผมไม่โหลดครับผม
ตัวนี้เต็มครับ แล้วก็ Made in อเมริกาด้วยครับ
ตัวนี้ Made in อเมริกาด้วยโอ้โห
ใช่
ใช่
ครับและสุดท้ายแล้วก็จบไปแล้วสำหรับการประมูลสินค้าวันนี้เป็นไงบ้างครับคุณแนท
ค่ะ ค่ะ สนุกค่ะ เสื้อในแพงมากเลยค่ะ
โอ้โหปาดกันไปปาดกันมา
แพงพอๆกับคันเบ็ดเลย
โอ้โห
ค่ะ
เพื่อนๆนักตกปลานะครับที่ผมเชื่อเลยมีทั้งเราทำบาปกันมาเยอะแล้วเราวันนี้มาได้ร่วมทำบุญด้วยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับไงก็ขอขอบคุณมากๆครับยังไงก็ให้คุณแนทฝากช่องเลยครับผม
ค่ะ ยังไงก็ขอฝากช่อง Fishing Go ไว้ก่อนดีกว่านะคะ เพราะว่าช่องนั้นนะคะมีได้ไปทัวร์ในการตกปลากับพวกเขาด้วยนะคะแล้วก็ขอฝากช่องตัวเองค่ะ
ขอบคุณมากใช่ อ่าฮะ
เป็นช่อง แนทเกศริน YouTube Channel นะคะ
ครับยังไงอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วโอกาสหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะผมค่ะสวัสดีค่ะ